การส่งประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า เนี่ยเขานับรวมกันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่สบายจัง Station วันนี้จะมาคุยเรื่องคำถามจากท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะคะ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้คนผู้ชมท่านอื่นนะคะ ก็คือมีคำถามว่าส่งมาตรา สามสิบสาม เนี่ยมา ยี่สิบเอ็ด ปีละ ตอนนี้อายุ สี่สิบเอ็ด ลาออกจากงานแล้วก็ลาออกจากมาตรา สามสิบสาม ละมาสมัครมาตรา สี่สิบ แบบเนี้ย เมื่ออายุถึง ห้าสิบห้า ปี เวลาคิดคืนเนี่ยจะคิดแบบไหนคะ ม สามสิบสาม หรือว่า ม สี่สิบ ค่ะ ก็สำหรับการส่งประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะคะ ก็ถ้าเราส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้รับในรูปของบำนาญนะคะ โดยขอรับได้ตั้งแต่เราอายุครบ ห้าสิบห้า ปี แล้วก็ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า แล้วนะคะ ในกรณีของคุณเนี่ยก็สามารถที่จะไปเบิกเป็นเงิน เอ่อ น่าจะเป็นบำนาญนะ เพราะมันใช้เวลาต้อง ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีการคิดคำนวณ เอ่อ เงินบำนาญให้เรานะคะ ก็ เอ่อ คิดเขาจะดูที่ หกสิบ เดือนสุดท้าย คือดูค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะคะ ของเราแต่ต้องไม่เกินเดือนละหมื่น หนึ่ง เอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วเราได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หก ค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะคะ แล้วเขาก็จะบวกเพิ่มให้ในกรณีที่เราส่งเกินจาก สิบห้า ปีขึ้นไปแล้วเนี่ย เขาก็จะให้ เอ่อ ปีหนึ่งหรือ สิบสอง เดือนเนี่ย เขาจะให้อีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ต้องไปให้ประกันสังคมเขาคิดคำนวณ หรือว่าจะดูในคลิปก่อนๆดูนะคะว่าเรา เราจะได้สักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราดูหรือคิดเองเนี่ยเราก็ต้องจำ จำนวนงวดที่เราส่งได้นะ แต่ตอนที่พี่ไปยื่นเรื่องขอเงินบำนาญเนี่ย ก็ไม่ได้เจอเจ้าหน้าที่ประกันสังคมมันไม่ได้คุยกันเลยอะค่ะ แต่ว่าพี่ก็คิดไปก่อนว่าคร่าวๆเราจะได้เท่าไหร่นะคะ ส่วนมาตรา สี่สิบ เนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือก สาม ทางเลือก ทางเลือกที่ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมคะ ซึ่ง เอ่อ สิทธิประโยชน์ก็ต่างกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเงินชดเชยในเรื่องของการเจ็บป่วย กรณี กรณีที่เราเจ็บป่วยนะคะ จะไม่ใช่ค่ารักษาพยาบาลนะ แล้วก็มี เอ่อ เงินส่วนชราภาพสำหรับทางเลือกที่ สอง และ สาม ซึ่ง อันเนี้ยที่เราจะได้เนี่ยก็จะ เอ่อ เงินชราภาพเนี่ยจะขอได้ ขอคืนได้ตอนอายุครบ หกสิบ ปีค่ะ ก็จะได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เราส่งไปอ่ะประมาณนั้นนะคะ ซึ่งก็ต้องไปดูในรายละเอียดอีกที แต่ก็คือเขาจะแยกกันเลยล่ะ มาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า นี่รวมกัน แต่ สี่สิบ เนี่ยแยกออกไปเลยไม่เกี่ยวกันนะคะ เวลาคิด สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ละค่ะ ยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ เรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปค่ะ